ก็กว้างระดับหนึ่งนะครับ นี่ยืดขาได้อะไรได้นะครับ นะฮะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน เองนะครับ นี่ รถเดิมมากนะครับ หมุดอยู่ครบนะครับ จากโรงงานนะ ยางอะไหล่ไม่เคยใช้นะครับ แม่แรงอุปกรณ์ครบนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ สาม สูบนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันมากนะครับ สามารถเติมน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ อี ยี่สิบ ได้เลย นะครับ ไม่มีช่องโหว่นะฮะ ถ้ามีช่องโหว่คือรถอาจจะมีชนมา แต่คันนี้รับประกันว่าเดิมแน่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แสงอรุณออโต้คาร์ให้คุณมากกว่ารถมือสองนะครับ วันนี้พบกับเซลล์เอ็มนะครับ จะมาแนะนำเจ้านิสสันนะครับ ราคาถูกมากนะฮะ เดี๋ยวลองไปติดตามชมกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วมีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลยนะครับ Nissan March นะครับ หนึ่งจุดสอง E นะฮะ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ดูความเดิมของมันนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ นะจ๊ะเดี๋ยวดูรอบคันสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะฮะมาพร้อมนะครับ ตัวอ่า ซี วี ที นะฮะ นะครับ นะครับ โลโก้อยู่ครบนะฮะนี่ไฟท้ายไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ บอกเลยสวยมากราคาน่าจับต้องมากนะฮะนะครับ นี่ดูรอบคันสักนิดนึง นะฮะ ใครที่ชอบนะครับรถสไตล์อีโก้คาร์นะฮะแนะนำเลยนะครับ เป็น Nissan March ตัวนี้นะฮะราคาโคตรถูกนะครับ เดี๋ยวราคาผมบอกอีกทีนึงนะครับ มาพร้อมกับแม็กขอบสิบห้านะฮะสวยเลยนะครับ กับยางแม็กซิสนะฮะกับ ฝาครอบดุมเบนะฮะของแมมโบนะครับ นี่ยางเต็มๆเลยนะครับ มาดูภายในกันสักนิดนึงนะครับ ภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ นะฮะภายในนะครับนะฮะมาพร้อมกระจกไฟฟ้านะจ๊ะนะฮะปรับข้างไฟฟ้าแล้วก็มีเซ็นเซอร์ล็อกในตัวนะครับ นี่สามารถกดล็อกได้นะครับ มีล็อก กระจกนะฮะนะครับ แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะ นะครับดีไซน์สวยมากนะคอนโซลสวยมากนะครับ เหมาะกับ การใช้งานแบบว่ารถติดๆนะฮะประหยัดน้ำมันมากตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง Eco Car นะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะฮะมาดูดีไซน์มันสักนิดนึงนะครับ แอร์นะฮะปรับระดับได้นะครับ นี่นะฮะวิทยุเดิมจากโรงงานนะฮะคอนโซลไม่มีรอยแตกร้าวนะฮะคอนโซลจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีเขียวนะครับ มาพร้อมกับเบาะกำมะหยี่นะฮะเบาะใหม่ๆเลยไม่มีรอยขาดนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะจ๊ะ อ่า ด้านหลังนะครับ ผมบอกเลยนะครับดีไซน์สวยมากนะครับ นั่งไม่สบายนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองนั่งสักนิดนึงนะครับ นะฮะนั่งได้นะครับ ยืดขาได้นะครับ ไม่แคบนะฮะ ก็ก็กว้างระดับหนึ่งนะครับ นี่ยืดขาได้อะไรได้นะครับ นะฮะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวไปดูฝาท้ายกันสักนิดนึง นะครับขออนุญาตปิดประตูสักก่อนนะครับเอ้ยลืมไปฮะ ดูเลขไมล์กันหน่อย อ่า เลขไมล์นะครับน้อยมากนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน เองนะครับนี่ หน้าปัดสวยมากนะครับมีบอกทุกอย่างนะครับ อ่า นะฮะมาดูท้ายรถสักนิดนึง นะครับว่าเดิมขนาดไหนนะ อ่ะอีกนิดนึงแล้วก่อนแกะตะเข็บให้ดูก่อน นะครับ นี่ฮะรถเดิมมากนะครับหมุดอยู่ครบนะครับจากโรงงานนะ เห็นไหมเอ่ยนะ นี่นะครับตะเข็บเดิมนะครับทั้งเส้นนะจ๊ะ อ่ามาดูตรงนี้สักนิดนึง เดิมไม่เดิมดูสักนิดนึงนะครับเดิมมากนะครับ มาดูฝาท้ายสักนิดนะครับ ฝาท้าย นะครับดีไซน์สวยมากนะครับการเปิดนะครับเป็นห้าประตูนะตัวนี้ นี่นะครับกว้างมากนะฮะ นะครับรถไม่เคยทำสีนะจ้านี่น็อตเดิมเลย นะครับตะเข็บเดิมดูสักนิดนึงว่าพี่ชุดยางอะไหล่ไหม อ่ะ ยางอะไหล่ไม่เคยใช้นะครับแม่แรงอุปกรณ์ครบนะครับท้ายเดิมรถไม่เคยติดแก๊สนะ นี่รถไม่เคยปะทะด้านหลังนะครับ นะจ๊ะสีเดิมเลยนะครับ นะฮะดูความเดิมเขาสักนิดนึงเดี๋ยวผมขอเคาะสักนิดนึงแต่ก่อนจะไปดูห้องเครื่องนะครับ นะครับดูหลังคาสักนิดนึงนะครับ นะฮะ บางมากนะครับนี่ขอให้ดูเลย นะครับไม่มีรอยสนิมนะครับครับน้ำไม่เข้าแน่นอนรถไม่เคยทำสีนะเดิมนะฮะ นะฮะ นี่ฮะเสียง ถ้ารถทำสีมานะครับ นะครับจะไม่มีเสียงแบบนี้นะจะเสียงแนบๆตึ๊บๆเลยนะบางมาก นะ ไฟท้ายเดิมเลยไอ้ไฟหน้าเดิมโอ้โหไฟท้ายอะไรครับเนี่ยนะฮะนี่ฮะ รอบคันเลยขอให้ดูรอบคันเลย นะฮะ อ่ะ มาดูห้องเครื่องสักนิดนึงว่ามีความพิเศษแบบไหนนะครับ อ่า ดูความเดิมกันสักนิดนึงนะครับ นะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับเป็น หนึ่งจุดสอง อี นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นระบบสามสูบนะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันมากนะครับสามารถเติมน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ อี ยี่สิบ ได้เลยนะครับนี่ นะมาดูคันหน้าสักนิดนึงเดิมไม่เดิมนะครับเดิมมากเลยนะฮะนี่รถไม่เคยทำสีนะ อันนี้เป็นรอยอ่าตัวนี้นะครับขบกันนะ รถไม่เคยชนนะมันเป็นขบกันแล้วมันเลยเป็นสีอาจจะลอกแล้วก็อาจจะเป็นน้ำกันนะครับจากแบตนะครับ นะฮะรถเดิมแน่นอนรับประกันนะครับน็อตยังไม่เคยขยับเลยนะเนี่ย สติ๊กเกอร์อยู่ครบ นะฮะนี่ไฟท้ายไฟหน้าเดิม ติดไฟท้ายไฟหน้าเดิมฮะนะครับนะครับแผ่นเพจนะครับเรียบสนิท นะครับนี่ ไม่มีช่องโหว่นะฮะถ้ามีช่องโหว่คือรถอาจจะมีชนมาแต่คันนี้รับประกันว่าเดิมแน่ซุ้มโช้คเดิมนะครับนี่กาวยังอยู่นะฮะกาวจากโรงงานนะครับเราไม่ได้ยาเองนะ นะครับ นะครับทั้งสองฝั่งเหมือนกันหมดเลยทั้งสองฝั่งนะครับนะฮะมาดู ฝากระโปรงสักนิดนึงนะครับนี่ครับ น็อตไม่เคยขยับนะ นะครับจะมีภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้ นี่เหล็กเดิมแน่นอน นะครับ นะฮะนี่ฮะเดิมนะครับดูความเดิมของมันนะครับนี่ตะเข็บ นะฮะตะเข็บเห็นไหมเอ่ยนะฮะตะเข็บนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ บอกเลยว่ารถสวยมากนะครับ ผมบอกรับประกันเลยคันนี้สวยมากนะจ๊ะ อ่า นะครับ นะฮะราคานะฮะ บอกเลยว่าพิเศษมากนะครับราคาคันนี้ผมขายนะฮะ นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับยังไม่พอนะผมแถมให้คุณพี่นะครับฟรีจัดฟรีโอนแถมประกันให้ด้วย นะฮะประกันนี้ผมแถมไปเลยนะครับสองบวกหนึ่งปีนะจ๊ะ นะครับจองรถวันนี้นะครับดูวิดีโอนี้จองรถวันนี้นะครับจองเพียงห้าร้อยบาทนะครับออกรถเพียงห้าบาทเท่านั้นนะครับและยังไม่พอนะโปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้นะครับดูวิดีโอนี้นะครับสามารถผ่อนได้หรือว่าซื้อสดได้ผ่อนวันละห้าบาทห้าเดือนไปเลยนะครับสนใจติดต่อนะครับศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด เจ็ด หกนะครับ นะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับเซลล์เอ็มนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามเพจให้ผมด้วยนะฮะ แสงอรุณออโต้คาร์ให้คุณมากกว่ารถมือสองสาขาสามพระรามสองท่าจีนนะครับวันนี้ไปกันก่อนนะครับอยากดูคันไหนพิเศษนะคอมเมนต์ไว้นะฮะจะพาดูทุกซอกทุกมุมนะของตัวรถนะครับวันนี้ไปกันก่อนนะครับบ๊ายบาย